คู่ของบางกอกกลาสนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับ PT ประจวบไป3-4นะครับต้องบอกว่าคู่นี้พลิกล็อกมาก
ใช่ครับ
นะครับคือเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าบางกอกกลาสเนี่ยประมาทเอง
อ่า
นะครับคิดว่าเล่นในบ้านแล้วก็เจอกับ PT ประจวบน่าจะเป็นงานง่ายจัดตัวผู้เล่นเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างขัดใจแฟนบอลนะครับ
ครับ ครับ
drop เมนดี้นะครับใช้
อภิวัฒน์เพ็งประโคน
ใช่เป็นศูนย์หน้านะครับกองกลางใช้วิทยามาลำที่ค่อนข้างอายุเยอะแล้วนะครับทำให้เจอเกมโต้กลับเร็วๆของประจวบเนี่ยโอ้โหเจอปั่นป่วนไปเลยถึงแม้ว่าบางกอกกลาสจะนำไปก่อนแต่ประจวบใช้การโต้กลับเร็วเนี่ยแซงทีเดียว4ประตูเลย
นะครับ ใช่ครับ คือการที่บางกอกกล๊าสนำก่อนอาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยประมาทนะครับแล้วบุกเพลินๆ
ครับ
เจอเกมโต้กลับของทางประจวบที่มีทางด้านของโจนาธานลีดนะครับแล้วก็อมรธรรมนามที่ขึ้นไปแล้วต้องบอกว่าจบสกอร์ได้เฉียบคมจริงๆนะครับในเกมครึ่งแรกนะครับ
ครับ ใช่ครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยบางกอกกลาสพลาดเองนะครับส่วนประจวบตอนนี้เป็นทีมที่น่าจับตามองมากครับ